ตับทำหน้าที่อะไรมาดูกันครับหนึ่งเลยนะครับตับจะทำหน้าที่นะครับเอาสารอาหารที่ย่อยมาแล้วจากทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลไขมันนะครับหรือโปรตีนและเนื้อสัตว์ต่างๆรวมไปถึงวิตามินหรือยาอะไรก็ตามที่เราทานเข้าไป ตับนะครับจะนำมาปรับเปลี่ยนนะครับเป็นสารอาหารที่เหมาะสมนะครับเพื่อไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายเช่นในการสร้างโปรตีนอัลบูมินนะครับหรือโปรตีนไข่ขาวนะครับจะเป็นโปรตีนที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดและไขมันในเลือดชนิดต่างๆ เป็นต้นครับที่น่าสนใจเลยนะครับพวกยาอาหารเสริมวิตามินหรือสมุนไพรต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่เราทานเข้าไปนะครับในบางครั้งตับของเราจะเลือกไม่ถูก ว่าที่เราทานเข้าไปนะครับว่ามันคืออะไรตับของเราก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับจนตับนะครับเปลี่ยนสารพวกนี้นะครับเป็นสารพิษที่อันตรายต่อร่างกายจนทำให้ตับของคุณนะครับอักเสบได้ครับสิ่งที่ดีก็คือไม่ควรทานอะไรสุ่ม4สุ่ม5ถ้าหากเป็นอาหารเสริมก็ควรที่จะมีอย.รองรับอย่างชัดเจนครับสิ่งที่ควรเลยนะครับไม่ควรทานอาหารสุ่ม4สุ่ม5ที่ไม่ใช่อาหารปกตินะครับก็อย่าไปหาทาน เช่นมะรุมเป็นพวกเม็ดนะครับหรือเป็นแคปซูลนะครับหรือการทานแบบยาต้มอาหารกลุ่มนี้นะครับก็เป็นสาเหตุของตับรุนแรงได้เช่นเดียวกันครับที่2นะครับตับทำหน้าที่สะสมอาหารต่างๆเอาไว้ใช้เมื่อร่างกายต้องการเช่นเก็บน้ำตาลกลูโคสในรูปแบบไกลโคเจนนะครับสะสมเอาไว้ที่ตับ เมื่อร่างกายของเราต้องการพลังงานนะครับก็จะเปลี่ยนไกลโคเจนตัวนี้เป็นรูปแบบกลูโคสครับแล้วก็จะส่งไปที่ต่างๆของร่างกายนะเพื่อเอาใช้เป็นพลังงานครับผู้ป่วยที่เป็นตับอักเสบขั้นรุนแรงครับจะมีน้ำตาลในเลือดที่ต่ำเลยเป็นที่มาของคำพูดที่ว่าครับเมื่อเป็นโรคตับให้กินน้ำหวานซึ่งที่จริงแล้วจะทานต่อเมื่อนะครับตับเสียหายไปมากๆแล้วครับตรงนี้นะครับจะอยู่ในช่วงระยะสุดท้ายของตับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเที่ยวไปทานน้ำหวานแบบไม่จำเป็นนะครับอย่างที่3นะครับตับนะครับทำหน้าที่ขับของเสียมาในรูปแบบน้ำดีออกไปทางท่อน้ำดีนะครับและลงไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นครับน้ำดีนะครับนอกจากเป็นของเสียที่ร่างกายขับออกมาแล้ว ยังมีน้ำดีที่ปนอยู่ด้วยนะครับที่ว่าน้ำดีที่ปนออกมานั้นนะครับก็คือการช่วยในการย่อยอาหารประเภทไขมันครับจะช่วยในการดูดซึมวิตามินนะครับที่ต้องใช้ไขมันร่วมด้วยครับจะเป็นกลุ่มพวกวิตามินก็คือพวก A D E และ K ครับคนที่มีท่อน้ำดีอุดตันนะครับก็จะเริ่มมีการตัวเหลืองตาเหลืองหรือคันตามร่างกายนะครับเพราะว่าของเสียนะครับขับออกมาไม่ได้นานๆเข้านะครับอุจจาระของเราจะสีซีดนะครับท้องจะเสียนะครับเวลาเราทานอาหารประเภทไขมันแล้วก็จะขาดวิตามินด้วยครับที่เห็นชัดๆเลยนะครับเราจะขาดวิตามิน K ครับจะทำให้เลือดของเรานะครับไม่แข็งตัวนะครับเวลาที่เราเลือดออกนะครับเลือดของเราจะไหลไม่หยุดเวลานี้นะครับก็คงจะจินตนาการภาพของตับออกแล้วนะครับว่าสำคัญกับร่างกายของเรายังไง การที่เราดูแลตับวันนี้นะครับตับของเรานะครับจะได้มีสุขภาพที่ดีในวันข้างหน้า